สวัสดีครับ มาครับ มาจัดกันสักหนึ่ง อี พี นะครับ คลิปยาวเนาะนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเที่ยงคืนนะ ก่อนนอนนะครับ เผื่อใครยังไม่นอนนะครับ ทักมาได้นะ อันนี้พิมพ์ในตำนานนะครับนะมีลงในหนังสือเก่าๆนะครับ นะเขาเรียกว่าพิมพ์ขอบกระด้งหรือพิมพ์เล็บมือนะครับ เรียกหลายแบบนะนะครับ นี่ฮะ ผมดูเนี่ย นี่ ลักษณะจะคล้ายๆพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้ผมทำคลิปสั้นลงไปนะ แล้วก็ ภาพไม่ค่อยชัดนะ ไปถ่ายสตูมาละ เดี๋ยวรอทำคลิปใหม่ ระหว่างรอภาพสตูก็เดี๋ยวนะทำคลิปยาวส่องให้ดูไปก่อน นี่ฮะ พระเหมือนจะเคยลงรักด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นจุดๆนี่นะ เหมือนรักนะครับ เนื้อนี่แท้เลยนะครับ เนื้อแท้เลยนะครับ แต่ว่าพระไม่สากลนะครับ เรียกว่าเป็นพิมพ์โบราณนะนะครับทรงคล้ายๆเล็บมือนะครับ นี่ดูเนื้อนะ จัดจ้านมากนะครับ พิมพ์ทรงเนี่ยจะคล้ายๆพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าใช้บล็อกเดียวกันหรือเปล่า นะครับผม เห็นไหมนี่ นี่คราบนี่เหมือนคราบรักนะนะครับ เห็นอยู่เป็นจ้ำเป็นจ้ำนี่นะ อาจจะโดนล้างออกนะครับ และเหลือเป็นจ้ำเป็นจ้ำดูเนื้อนะ เอฟ ซี นะครับ เนื้อจัดมากนะครับ เนื้อแบบนี้โอ้โห ถ้าเป็นวัดระฆังเนาะโอ้โห สุดเลยนะฮะ เนื้อเป็นก้อนเลยนะครับเห็นไหม มวลสารชัดเจนนะครับ พระน่าใช้มากนะครับ พระเก่าแน่นอนนะครับผม นะฮะใครดูเป็นก็ได้เปรียบจัดไปนะครับ ที่แบบนี้จัดๆแบบนี้ผมน่าจะเคยผ่านมืออันนี้น่าจะเป็นองค์ที่สามนะครับองค์แรกข้างหลังจะมีรอยเลี่ยมรูปเป็นรูปใบโพเลยนะ องค์แรกผมขายไปสามหมื่นห้านะขายให้นายแพทย์ที่โรงพยาบาล เอ่อ อะไรอะ แถวพานนกอะ โรงพยาบาลอะไรนะผมจำไม่ได้ละ แถวแถววังหลังอะ โรงพยาบาลศิริราชนะนายแพทย์นะ ขายลูกค้าประจำนะเป็นนายแพทย์ ลูกค้าประจำที่เช่าหากันมา ร่วมสิบปีนะนะครับ องค์นั้นสวยมากนะผมขายไปสามหมื่นห้านะครับ ยังติดตาอยู่เลยนะดูเนื้อดิ เนื้อเหมือนกันเลยนะแต่ตรงนั้นจะมีรอยเลี่ยมข้างหลัง เป็นรูปใบโพนะครับคลาสสิกนะแต่เนื้อไม่หนีกันเลยนะ องค์นั้นรู้สึกจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้ได้พิมพ์ใหญ่ โอ้ดูพระน่าใช้นะนี่นะครับ เนื้อจัดมากนะครับ เมื่อวานผมทำคลิปสั้นลงไปนะครับแต่ว่าภาพถ่ายไม่ค่อยชัดนะใช้มือถือนะฮะ วันนี้เลยอยากส่องให้ดูนะครับ นี่ ส่องให้ชมกันไปเลยชัดๆนะครับ ปึ๊กเลยนะ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับผมเนื้อนี่วัดระฆังเลยนะนะครับ ผม นะตามตามข้อสันนิษฐานที่ที่มีลงในหนังสือนะครับโดยตียมประวายนะครับ มีระบุไว้นะนะว่าเป็น ว่ามีการสร้างนะครับ แต่สร้างน้อยนะครับ นะยุคเดียวกับ วัดระฆังนะครับเนื้อมวลสารอะไรต่างๆก็เลยจะเหมือนวัดระฆังนะครับ พิมพ์เนี้ยมีสร้างนะครับแต่สร้างน้อยนะครับ เป็นไปได้ว่า อา อาจจะเป็น ฝีมือของไม่ใช่ช่างหลวงนะครับ นะ อาจจะเป็นช่าง ชาวบ้านอะไรพวกนี้นะนะครับเหมือนลองพิมพ์อะไรอย่างนี้เนาะนะครับเป็นไปได้นะครับ ก่อนจะมาเป็นพิมพ์ หลวงวิจารณ์หรือพิมพ์ช่างหลวงนะครับที่สวยๆนะนะครับ อาจจะเป็นแม่แบบ จาก แบบนี้นะครับอาจจะเป็นแม่แบบของแบบนั้นนะครับผม นะจะงงไหมผมก็พูดไปตามความเป็น ไปได้นะครับแต่ดูเนื้อนะเนื้อนี่ คือแบบ วัดระฆังบางขุนพรหมนี่ได้หมดเลยนะครับนะฮะแต่มวลสารจะจัดเหมือนวัดระฆังนะแต่พิมพ์ได้เหมือนบางขุนพรหมนะ กรี๊ดเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจดีๆนะของนี้ผมยังไงต้องขายหลักหมื่นแน่นอนนะผมไม่ขายแน่นอนหลักพัน เพราะพระนี่ แบบนานๆจะเจอสักองค์นะครับ อันนี้ก็น่าจะผมไม่ได้เจอมาประมาณสักสองสามปีแล้วนะนะ นี่เจอแล้วต้อง ต้องซื้อนะพระแบบนี้ติดมือก็ยอมนะ นะครับ นี่ฮะ ลองดูใครชอบนะ เอา สี่พันห้าร้อย นะครับราคาแบ่งปันดูเนื้อข้างหลังนะโอ้โหเป็นก้อนเลยนะครับ แหมถ้าท่านได้ส่องนะจะแบบนี้เลยฮะเนี่ยเหมือนผมส่องให้ดูนี่แหละ ตัวจริงมันมากนะครับนี่เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนไหม โคตรมันนะนะครับ ดูดิมวลสารนะครับ นี่ฐานก้านธูปเป็นยาวๆดำๆรีๆเห็นไหมนะครับ อ่ะลองดูนะ ขอคนชอบขอคนที่ดูแล้ว อยากได้ไว้ใช้นะ นะครับไม่ได้มีบ่อยนะครับส่วนมากผมเจอนะแต่ไม่ถึงเนื้อเนื้อไม่ถึงนะครับ คือมันมีคนพยายามมีมีนะมีของฝีมือนะครับแต่เนื้อไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เนื้อจะเป็นปูนปูนไม่เนียนนี้อันนี้เนียนมากเห็นไหมโอ้โหตัวจริงโคตรจัดนะ อันนี้ผมไปถ่ายสตูไว้แล้วนะแต่ว่ายังยังไม่ได้ภาพนะ ชัดๆเลย ตรงนี้ได้มาวันนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะอันนี้ช้ำมากเลยแต่ไม่ซ่อมนะ นะครับ เนื้อจัดนะ เนื้อช้ำๆเน่าๆเลยครับผม ผมดูเป็นพิมพ์เจดีชัดไหมเอาใหม่ เห็นไหม นี่ ช้ำๆเน่าๆหน่อยนะครับเนื้อดี ของนี้พันห้าพอนะครับได้มาไม่แพงก็แบ่งกันไป มีใช้มาจนแบบว่าช้ำเน่าเลยนะฮะมีกร่อนๆหน่อย เห็นไหม จุดเน่านี้เนื้อเป็นไตเลยนะนะครับ คลิปยาวเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทำบ่อยเพราะบางทีมัน หลายท่านอาจจะเบื่อนะนะครับส่องนานๆอะไรเงี้ยแต่หลายคน นะโดยเฉพาะท่านที่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบนะ ชอบให้ผมส่องให้ชมนะครับอาจจะ อืดอาดยืดยาดหน่อยแต่ว่ามันมันได้อรรถรสในการ ชมนะเหมือน หลายท่านอาจจะ เหมือนไม่ได้ส่องตัวจริงก็อยากให้เราส่องให้ชม ก็จัดให้นะครับ เก่ามากนะครับด้านหลังผมชอบด้านหลังเห็นไหม ด้านหลังนี่เนื้อเป็นไตเลยฮะคำว่าเป็นไตคือเนื้อเป็นจ้ำเป็น เห็นไหม คือเนื้อเป็นชั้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 นเห็นไหมมีอ่อนมีแก่ วันณะของเนื้อนะครับมีอ่อนมีแก่เห็นไหม จะไม่เสมอกันนะครับเพราะว่าความเก่าเนี่ยมัน มันแทรกเข้าไปในเนื้อเนาะนะครับ อุณหภูมิความแตกต่างอะไรต่างๆนะมันทำให้เนื้อพระ ผันแปรได้นะครับเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเนื้อเป็นก้อนเป็นจ้ำ จุดที่สัมผัสก็จะขึ้น นะ จุดที่สัมผัสก็จะขึ้นมันนะ สมเด็จนี่นะ จุดที่ไม่โดนสัมผัสก็จะแห้งนะครับ เห็นไหมปึ๊กนะครับ ของนี้พันห้านะครับผมได้มาไม่แพงก็แบ่งเบาๆทักมาขอรูปเพิ่มแล้วกันเนาะเนื้อจัดมากนะครับ พระสึกช้ำนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีซ่อมนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ดูเป็นพิมพ์เจดีนะครับ หรือเป็นฐานแซม เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> เอ๊ะยังไงดูเอานะครับนะไม่แน่ใจก็ทักมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูทางไลน์นะครับ แล้วก็ ก็ตัดสินใจเนาะพันห้านะแบ่งปันนะครับ พระนี่มันอยู่ที่ตาเรานะครับบางครั้งพระมันจะแท้ไม่แท้อยู่ที่ความรู้สึกเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกนะครับผมถ้าเราดูเป็นนะเราก็ได้ของดีในราคาบางเบาไป นะผมไม่ปฏิเสธนะหลายท่าน อยากได้พระแท้นะ ต้องดูงบประมาณด้วยแล้วก็ดูความเป็นไปได้นะนะครับ ต้องดูเอานะครับถ้าท่านดูเป็นท่านอาจจะได้แท้ไปก็ได้นะครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในมือเซียนหรือไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะครับ อยู่ในมือมือเซียนผมไม่ปฏิเสธหรอกเขาประกันแท้ให้เนาะแต่ว่า มันแพงนะครับปัจจัยหลักคือมันแพงนะครับแล้วก็ เวลาท่านซื้อแล้วเนี่ยถ้าไม่เดือดร้อนก็ซื้อได้ ถ้าซื้อแล้วเดือดร้อนอย่าไปซื้อนะนะครับผมเคยละ นะพระมีบัตรมีใบเนี่ยซื้อมาแล้วจะใช้เงินเดือดร้อนขายใครไม่ได้ก็มีนะครับคือมันขายไม่ได้เพราะต้องขายขาดทุนเนาะนะครับขายล้มมวยอย่างนี้นะ มันเลยเหนื่อยนะครับ ผมเข้าใจเลยแหละนะครับแต่ถ้าท่านมีงบประมาณ ซื้อพระแท้ที่มีบัตรมีใบก็ประกันให้แล้วไม่เดือดร้อนผมสนับสนุนแนะนำนะครับ นะ อยู่ที่ความชอบอยู่ที่สิทธิ์ของเรานะ ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้น อันนี้ปิดตานี่ผมไม่ทราบที่จริงๆนะนะครับ แต่ชอบ วิธีการหล่อนะครับหล่อโบราณและเนื้อเขียวผมดูเป็นเมฆสิทธิ์นะครับ เห็นไหม คือการหล่อเนี่ยหล่อโบราณเนี่ยในซอกมันจะย่นเห็นไหม นะครับเห็นไหม อันนี้ย่นธรรมชาตินะตอนแรกคราบเต็มเลยนะคราบเหงื่อคราบอะไรที่เขาใช้มานะ องค์นี้พระบ้านนะครับมีมีน้องๆไปเหมาในบ้านมา พระบ้านเก่าคนรวยนะครับ ลูกหลานไม่สะสมนะ อันนี้บ้านเดียวกับสมเด็จเนี่ยนะองค์เนี้ยองค์ช้ำๆเนี่ย ผมไปคัดมานะนี่นะ เห็นไหมพื้นผิวบริเวณลึกลงไปในซอกจะมีความย่นเห็นไหม ย่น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 แบบนี้คือหล่อโบราณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม หล่อดีด้วยนะและเนื้อผมดูเป็นเมฆสิทธิ์นะครับ นะครับเห็นไหมเหลืองเหลืองเขียวเขียวเห็นไหม ส่องโคตรมันนะครับเป็นพระปิดตาที่สวยมากนะครับเห็นไหมเส้นสายนะนี่พระใช้มานะครับมีสึกนะแต่เส้นยังคมมากเลยนะ เส้นนี่เหมือนปั้นและแปะนะครับนะปั้นแปะปั้นแปะเห็นไหมผมชอบในซอกก็ธรรมชาติดีนะเห็นไหมเนื้อเขียว เนี่ย มันจะมีรอยหักนะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ยก็จะหักออกไหมนะครับมีรอยหักแล้วเขาก็แต่งตะไบเห็นไหมมีความเหลือบเหลือบเขียวเหลือบเหลืองเห็นไหมเมฆสิทธิ์อย่างนี้เนาะ นะครับมีเหลือบนะเหลือบเหลือบ คือเขียวเหลือบมีเหลือบมีเหลืองมีเขียวปนกันอยู่นะครับ ท่านต้องดูเอานะอันนี้สายลึกลับนะครับเป็นเครื่องราง อ่ากึ่งกึ่งเครื่องรางไม่ใช่เครื่องรางนะครับพระปิดตานะเห็นไหม พุทธคุณนี่แบบสุดยอดนะเห็นไหมในซอกย่นนะย่นเป็นหนังช้างนะผมชอบอย่างนี้นะ มีความย่นของหล่อโบราณนะครับ ย่นเพราะอะไรอ่ะวิธีการหล่อนะครับนะหล่อดินไทยหล่อแบบ สมัยโบราณนะมันจะมี ดินเบ้านะพอเขาเคาะดินเบ้าออกหรือดินเบ้าหลุดออกไป ก็จะเกิดร่องรอย เห็นไหมร่องรอยของการหล่อเห็นไหม จะไม่เรียบสนิทนะครับ เห็นไหม ส่องมันมากนะครับ เสียดายไม่รู้ที่แต่หล่อสวยมากนะครับ นะ ผมดูเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะ อ่ะใครชอบจัดไปตรงนี้นะ เปิด สามพันห้าร้อย แล้วกันเนาะพระสวยดีลึกดีนะนะ ใครดูชอบทักมาต่อเอาอยากซื้อเท่าไหร่ต่อเอานะครับนะทักมาแล้วก็ให้มีราคาในใจนะถ้าดูชอบนะ ถ้าดูชอบแล้วมีราคาในใจต่อได้เลยนะครับนะผมแบ่งได้ผมก็แบ่งนะครับ ถ้าแบ่งไม่ได้ก็ต้องขอขยับกันเนาะนะครับอย่าให้ขาดทุนเนาะมีกำไรผมแบ่งนะครับ ถ้าขาดทุนก็ไม่ไหวนะดูดิย่นเห็นไหม โอ้โห สุดเลยไหม ย่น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 เห็นไหม ดูดิ เนี่ยมันได้ตรงนี้แหละได้ อรรถรสในการส่องไหม โอ้โห ดูดิ ย่นย่นเป็นหนังช้างเนี่ยนะครับ นี่ ดูให้ชอบนะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้ดูให้รักและทักมานะครับ นะครับถ้าดูแล้วยังไม่แท้ดูแล้วยังไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับ นะชมกันเพลินๆแล้วกันนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอคนที่ดูดีดูชอบดูใช่นะนะครับ นะแบบนี้ถ้าประกันนี่หลักแสนแน่นอนนะครับ ใช่วัดอนงหรือเปล่านะครับวัดอนงเขาสร้างหลายพิมพ์นะนะครับผมไม่ ไม่มั่นใจนะครับก็พูดกันตรงๆเนาะ นะครับเห็นไหมมีเหลือบเป็นลุงๆไหมอย่างเงี้ยดีจังเลยโลหะแบบนี้นะเห็นไหม เห็นไหมพอผมพลิกพลิกไปพลิกมาเนี่ยไหมนะ ในซอกเห็นไหมมีเหลือบเหลือบเป็นลุงๆเห็นไหม ไม่รู้ เอฟ ซี เห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับในซอกเป็นลุงๆนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับแสดงว่าโลหะเขาดี ปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับ เอา สองพันห้าร้อย นะเอ้ย สามพันห้าร้อย นะครับเปิด สามพันห้าร้อย เนาะ อยากได้เท่าไหร่ทักมาต่อเอานะฮะ ทักมาต่อรองเอานะครับนะฮะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้นะครับ ดูไม่แท้อย่าเช่าไปนะเดี๋ยวปวดหัวนะครับ นะครับเงินท่านเนาะนะครับ ท่านต้องดูให้ชอบนะดูให้แท้นะครับผม พระมีใช้มาแน่นอนไหมนะครับ เห็นไหมโอ้ดูเป็นเหลือบลุ้งเห็นไหม โอ้มันมากนะครับเห็นไหมเป็นเหลือบเหลือบนะเห็นไหม มีเขียวมีเหลืองนะครับเห็นไหมอ่าเป็นประกายลุ้งเลยนะครับเห็นไหม โอ้อยากจะส่องนานๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนี่ก็สิบห้านาทีแล้ว เอาประมาณนี้ สามพันห้าร้อย ทักมาคุยกันขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมไม่มีไม่มีปลายทางนะครับผมวันนี้ก็มีมาท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะคุยกันสักพักหนึ่ง ก็คุยกันตรงๆนะครับว่า ท่านก็จะให้ผมส่งไป แล้วค่อยเก็บเงินปลายทาง <laughs> โอนเงินมาอะไรอย่างนี้นะกลัวโดนหลอก นะผมบอกโอ้ผมหลอกไม่ได้หรอกผมเปิดเพจเปิดช่องมาสองปีกว่าสามปีแล้ว นะถ้ามีหลอกมีไม่ส่งของหรือ อ่า อ่าอะไรอ่ะ มีการคดโกงมันอยู่ไม่ได้หรอกครับนะ นะครับป่านนี้ผม เรียบร้อยไปแล้วเนาะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับท่านได้ของตรงปกแน่นอนนะครับ นะนะ นะครับกลัวไม่ตรงปกอย่างนี้นะคุยกันนานเหมือนกันเนาะนะผมก็ ต้องปฏิเสธไปนะครับ นะครับ คือผมเคยทำแล้วนะไอ้ปลายทางเนี่ย แล้วลูกค้าไม่รับของมั่งอะไรมั่งแล้วมีปัญหาหลายอย่างแล้วกว่าผมจะได้ตังค์นะร่วมอาทิตย์นะครับ ส่งไปสองวันนะครับแล้วกว่าไปรษณีย์จะอนุมัติเงินเข้านะครับอีกสองวันสี่วันห้าวันนะครับ ปวดหัวนะครับแล้วถ้าไม่รับของผมก็รอของตีกลับอีกนะครับ คือมันเสียหายนะครับมันเสียเวลาคนอื่นเขาจะเช่าจะซื้อจะโอนตังเลยก็ไม่ได้นะครับ นะครับมันมันเสียเวลากันเนาะนะครับขอคนที่เชื่อใจผมและพร้อมโอนดีกว่านะครับผมง่ายดีนะครับ ไม่มีไลน์ add ไลน์มานะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับเบอร์โทรนะครับ มันโกงไม่ได้นะเอาเบอร์โทรไป search ก็รู้นะชื่อขึ้นหมดนะครับใครโกงเดี๋ยวนี้มันขึ้นในสารระบบนะครับผม นะฮะ จัดไปนะทักมานะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามกันนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ